ยังยกกล้องบ่ ใส่เลยนะครับเพิ่นใส่แล้วครับผม นี่เก็บได้สากเป๊ะ สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ PP DIY Channel นะครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการประกอบตู้ฟาดยิงพื้นของรถตู้นะครับมีอ้ายชายทางบ้านหนองสาป่านะครับเพิ่นมาให้เฮ็ดตู้ให้เพิ่นนะเป็นตู้ซับดอก12นิ้วนะยิงลงพื้นนะครับโดยที่เพิ่นเจาะพื้นรถตู้เรียบร้อยแล้วนะ ขนาดตู้นี่ยาวประมาณเกือบ125 126เซนนะครับความลึกนี่อยู่ที่ประมาณ50กว่า แล้วความสูงอยู่ประมาณ40เซน โดยที่ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ตัดซอยไม้ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งวิธีการประกอบแล้วก็ไปเทสเสียงพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับตู้ยิงพื้นในรถตู้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปสิได้ยิงซิลิโคนนะครับ ยิงซิลิโคน หมองนี้คือสิหันลงพื้นรถตู้นะ เดี๋ยวสิเจาะที่หลังนะครับ ต้องเอาทาบเบิ่งในรถตู้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็สิมีช่อง service ครับผม เจาะช่อง service เพราะว่า ตอนที่ยกตู้ขึ้นไปยึดกับรถตู้เนี่ย เขาสิยกขึ้นไปจังซี่นะครับ แล้วเขาก็สิ ยึดน็อต หมองนี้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 ใส่กับ พื้นรถก่อน นะเขาก็เลยจำเป็นต้องเจาะหมองนี้มันนะครับ เพื่อ เอามือเข้าไปยึดน็อตแล้วก็ ฝาปิดก็สิอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้สิเปิดไว้ก่อน เพื่อเอาดอกใส่นะ ดอกที่มีตัวผู้ตัวเมียนะครับน็อตหันใส่ดอกเพื่อยึดให้มันแข็งแรง แล้วก็ หลังจากนั้นนี่ยึดดอกเสร็จเนี่ย เขาสิเอาฝาปิดตัวนี้แล้วครับ ตัวนี้ เอามาวางใส่ปุ๊บพอวางใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาสิขัน น็อต ยึด มันสิมีไม้มาห้องนี่นะครับ เพื่อยึดฝาปิดอีกพอยึดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เขาก็สิยกเบาะรถตู้นี่มาวางข้างบนรถเอ้ยข้างบนตู้พอวางเสร็จปุ๊บนี่เขาก็เลยจำเป็นต้องมีช่องนี้ ช่องนี้ครับ เพื่อว่าเอามือนี่เข้าไป ขันน็อตตัวเมียนี่ใส่กับตัวผู้ที่มันลงมาจากเบาะรถตู้นะครับ ยึดให้มันแน่นเรียบร้อยแล้วเขาจึงมายึด ปิดฝาตัวนี้อีกเทียหนึ่งนะครับ ก็เป็น ที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตู้ยิงพื้น ภายในรถตู้นะครับ ไม้อัดแท้ตาภูเขานะครับผม 20 มิลครับโลโก้อยู่นี่ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ ไม้นะครับ รองฝาปิด แบบนี้นะครับ แบบฟังทางนี้นะครับ ใส่ไม้รองฝาปิดนะครับ นี่นะครับ ใส่รอบเลยนะครับ เพื่อว่าเวลาฝาปิดลงไปเนี่ยมันสิได้ค้างอยู่ไม้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยึดตะปูเกี่ยวใส่นี่ หรือว่าสิยึดจากด้านข้างเข้ามาก็ได้นะครับ แต่ว่าที่เราใส่จังซี่นี่เพื่อว่าบ่ให้ลมมันฟิวออกนะครับ ตู้มันก็สิได้ แน่นสนิทดีนะครับผม ตอนนี้ไอ้ไส้เพิ่นก็มาฮอดร้านแล้วเด้อครับ ยกตู้ ไม่ขึ้นเรียบร้อย นะครับผมกำลังหาตำแหน่งอยู่เดี๋ยวเฮาสิเจาะ รูพอร์ตลงไปนะครับผมเพิ่นมาถ่าได้บ่าย 3แล้วครับ ตอนนี้5 โมงแลงแล้ว <laughs> อย่าลืมใส่บริการเพิ่นนะครับ VIP ครับ VIP <laughs> นะครับโซโลโก้นะครับ
ไอ้คุณสร้างไอ้คุณสร้าง
งานเนาะ ไอ้คุณสร้างว่าแล้วโซ
ตู้น้องสปา
VIP เดี๋ยวต่อไปทำการเจาะรูพอร์ตก่อนเด้อครับเดี๋ยวสิมืดก่อน
เห็นขี้ฝุ่นล่ะ
อันนี้ก็เป็นห้อยมากนะครับที่เจาะลงพื้นรถตู้เดี๋ยวต่อ นี่นะครับภายในรถตู้ที่เพิ่นเจาะไว้แล้วนะครับ อันนี้ดอกใส่เรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยว ที่เจาะหูเพื่อยึดน็อตตัวผู้ตัวเมียนะ ให้มันแน่นนะครับ นี่นะครับน็อตที่ยึดดอกมาตรฐานครับผมบ่ต้องห่วงเลยเรื่องดอกดินนี้ใส่น็อตตัวผู้ขึ้นมาเรียบร้อยนะข้างล่างมีแหวนห้องแล้วข้างบนเพิ่นก็สิ ห้องแหวนสิเด้อครับเอาแหวนห้องแล้วก็ตัวเมีย หมุนเข้า มันก็จะทำหน้าที่หนีบเข้านะครับระหว่างดอกกับ ไม้อัดตัวนี้นะ เฮ็ดให้ดอก บ่ดิ้นนะครับบ่กระพือบ่มีเสียงดังแตกแตกแตกคือยังดอกแตกบ่มีนะครับ ต้องต่อฟังเบิ่งเสียงตอนสุดท้ายพุ่นล่ะ <laughs> ของรถกับสร้างซอยกันเฮ็ดเด้อครับ สิมืดแล้วไฟดับ
ไฟกระดับโอ้ย
ไฟก็ดับ ตู้ก็อยากแล้ว
นอนดึกแน่นอนครับวันนี้
อันนี้ซ่อง service เด้อครับหน้าตาประมาณนี้ใครมีทุนแหน่จักหน่อยอยากสวยงามก็อะคริลิกมาใส่ นะหม้องนี้ก็พ่นสีระเบิดไปโลดกันน้ำอีกขั้นหนึ่ง อันนี้ก็รูพอร์ตเจาะเรียบร้อยนะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วนะเบิ่งมืดครับมืด ไฟเฮาก็มา มื้อเพิ่นไปแล่นงานแต่เช้าเลยเสียวไว้แล้วว่าซั่นแล้วทางนี่แหละครับเอาขึ้นไปเลยนี่นะ
หนักบ่
หนักเนาะตอนเมื่อกี้รุดเกือบรุดเมื่อกี้นี่ มันใส่ดอกบ่นังได้ยกบ่ขึ้นไหนขึ้นลาก
เห็นแจบดีนะ
เกี่ยวดีเนาะ เป๊ะเลยไหม ขนาดไส้ผมเสกอะขัดบ่ไปเลย
น้องขัดครับ
เห็นบ่
เอาขันน่ะ
เอาไปคันแม่เจ้าที่นี่
บ่ต้องขันเดี๋ยวไอ้ไปขันเฮียน
บ่ลงไปคันนี่ดิ
อ๋อเพิ่นไปขันเฮียน
อ๋อปิดนี่ก่อนนั่นบ่
แม่นปิดร้องเสียงเลยเจาะ
อ่า
เอาเจ้าคือบ่เจาะหัว
สายเลย
ใส่เลยนะครับเพิ่นใส่แล้วครับผม นี่เก็บได้สากเป๊ะ
เอ้ย
เก็บว่ามันยังเขาจะเอิ้น
โอ้ยงานนี้แหละดับเดยิงไม่ใกล้เลยนี่งาน
เอาเจ้าฉันเจ้าบ่ยึดไอ้ตัวข้างล่างยังบ่ทันขันของมันสิบ่สะเทือนบ่บ่อันบ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่
มาที่นี่ตะปูเกี่ยวอยู่เส
เจาะ เจาะ
มีว่าตะปูเกี่ยว ครับอันนี้สายเพิ่นต่อแบบชั่วคราวก่อนเด้อ เมียเฮียนเพิ่นจังเหี่ยวท่อหดท่อหยัง ห่มอีกรอบนึง เปิดแล้วบ่
ที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้น
ตอนนี้ตีเสร็จแล้วนะครับกำลังเทเสียงไฟรถแห่ ปาก12นิ้วนะตู้ยิงพื้นรถตู้ อันนี้เพิ่นบ่ทันยิง แฮงเหมือนใดด้วย เจ้าเปิดขึ้นแฮงเลยบ่เนี่ยขึ้นเด้ บ่ แต่ว่าเปิดแฮงเลยมันก็ดังบ่ม่วนมันดังแฮงโพด เอาซ้ำนี่ล่ะเอาแถวเทสเบียดซื่อๆ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นยังเปิด บ่
ต้องไปฟัง
เพิ่นว่าเพิ่นเปิดยังบ่ทันแฮงเด้อครับ
ต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสมเลทา ที่คอ
ตู้บ่มีฟิวนะครับอันนี้ ยึดตะปูเกี่ยวยังมันเบิดอ่ะเพราะว่าเพิ่นเกี่ยวไป เปิดซ่องเซอร์วิสยึดมาอีกรอบนึงนะครับอันนี้เฝ้าเทสเสียงเดี๋ยวบ่ทันกลับบ้านครับมันมืดแล้วมันมืดแล้ว
ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บ